สวัสดีครับทุกคน พบกับพวกเรา BugPig Come On อีกแล้ว วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเปิดโลกกับเทศกาลสุดแปลก และวันสำคัญสุดว้าวจากทั่วทุกมุมโลก เตรียมตัวให้พร้อมเพราะแต่ละที่แต่ละงานรับรองว่าคาดไม่ถึงแน่นอน เริ่มกันที่แดนอาทิตย์อุทัยญี่ปุ่น ใครว่ามีแต่วัฒนธรรมซามูไรและอนิเมะบอกเลยว่าคิดผิด เพราะที่นี่เขามีเทศกาลคานามาระมัตสึริ หรือเทศกาลลึง ใช่ครับฟังไม่ผิด จัดขึ้นในวันอาทิตย์แรกของเดือนเมษายน เพื่อบูชาเทพเจ้าแห่งการเจริญพันธุ์ขอพรเรื่องลูกเรื่องรักเรื่องธุรกิจโอ้โหใครอยากปังปุริเย่ ต้องมา ต่อกันด้วยวันเด็กผู้ชายในวันที่ ห้า พฤษภาคม ทั่วญี่ปุ่น จะประดับประดาด้วยธงปลาคาร์ฟนับร้อยนับพันตัว นี่ไม่ใช่แค่การตกแต่งเฉยๆนะครับ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความเข้มแข็งขอความมุ่งมั่นตั้งใจอวยพรให้เด็กผู้ชายเติบโตอย่างมีคุณภาพ และที่ญี่ปุ่นอีกเช่นกันในวันที่ สิบสี่ มกราคมมีวันแห่งความรักความปรารถนา และความกล้าหาญวันนี้อาจจะดูเงียบๆแต่มีความหมาย ซึ้งกินใจ เพราะเป็นวันที่ระลึกถึงสุนัขทหารสองตัวที่รอดชีวิตจากแอนตาร์กติกาอย่างน่าเหลือเชื่อเป็นวันที่ให้กำลังใจทุกคนให้มีความหวังและกล้าหาญเผชิญหน้ากับทอ กูซิงบินลัดฟ้ามาที่ประเทศไทยของเราบ้าง นอกจากสงกรานต์สุดมันเรายังมีเทศกาลกินเจ ในช่วงเดือน เก้า ตามปฏิทิน จันทรคติประมาณกันยายน ตุลาคมเป็นช่วงเวลาที่ผู้คนงดเว้นเนื้อสัตว์ชำระล้างกายใจถือศีล ทำบุญ เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานอีกหนึ่งประเพณีที่น่าเลื่อมใสคือประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุซึ่งจัดขึ้นในช่วงเทศกาลสำคัญทางศาสนาหรืองานประจำปีของวัดในแต่ละท้องถิ่น การนำผ้าผืนยาวขึ้นไปห่มองค์พระเจดีย์ถือเป็นการแสดงความศรัทธาและขอความเป็นสิริมงคลข้าม มาที่อินเดียดินแดนแห่งสีสัน ในช่วงเดือนมีนาคมจะมีเทศกาลโฮลี ทุกคนจะออกมาสาด ผงสีและน้ำใสกันอย่างสนุกสุดเหวี่ยง เป็นการเฉลิมฉลองการเริ่มต้นฤดูใบไม้ผลิและชัยชนะของความดีงาม บินไปยุโรปกันบ้าง ที่สเปนในวันพุธสุดท้ายของเดือนสิงหาคมมีเทศกาลสุดป่วนลาโตมาตนา เสียงมะเขือเทศกระทบกัน งานนี้ไม่มีอะไรมากแค่เอามะเขือเทศสุกๆ มาปาใส่กันให้เละ ฟังดูแปลกแต่รับรองว่าสนุกสุดเหวี่ยง ปิดท้ายที่อิตาลีในช่วงเดือนกุมภาพันธ์กับเทศกาลปาส้มที่เมืองอิฟเรีย นี่ไม่ใช่การละเล่นเบาๆนะครับ แต่เป็นการจำลองการต่อสู้ในอดีตด้วยส้ม ใครพลาดบอกเลยว่าเสียดาย นอกจากนี้ยังมีวันแปลกๆอีกมากมาย เช่นวันกราวฮอกในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ ที่อเมริกาที่เขาเชื่อว่ากราวฮอกจะทำนายฤดูหนาวว่าได้ และวันเครื่องหมายวรคาตตอนคอรัชช่างในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ที่ยกย่องความสำคัญของเครื่องหมายวรรคตอน เป็นยังไงกันบ้างครับกับเทศกาลและวันสำคัญสุดแปลกที่เรานำมาฝากกันวันนี้ โลกของเรานี่ช่างเต็มไปด้วยยอเรื่องราวน่าสนใจจริงๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง BugPig Come On เพื่อไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆ และเปิดโลกแบบนี้อีกนะครับ แล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ